สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้ทรายจะมาที่ดึงตัวนี้เลยนะคะ เราจะมารีวิวตัว Redemption Blade Dragon กันค่ะ หลังจากที่ทรายปลดล็อกนะคะใน Divine Pass ได้แล้วเนาะ ตอนนี้ Divine Pass นะคะ เหลือเวลาอีก 4 วันกับอีก 18 ชั่วโมงนะคะทรายได้เปิดไข่ตัว VIP Chest ไปแล้วนะคะ ในคลิป ที่ ลองล่าสุดเนาะก่อนที่จะเป็น Heroic Race นะคะนี้ก็จบภารกิจเป็นครั้งแรกค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิ่งมาได้ยังไงนะคะ ส่วนมังกรที่จะรีวิววันนี้ใช่ไหมมันก็คือตัวนี้ค่ะ season นี้ ทำไมไม่เห็นสักทีก็คือเป็นตัว Redemption Blade เนาะสำหรับใครที่ตัดสินใจแบบไม่ได้ว่าจะซื้อไม่ซื้อหรือจะยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูแล้วกัน เพราะว่าหลังจากที่ใช้น้องมาเนี่ย ตอนนี้ได้มา 2 ดาวแล้วก็โอเคประทับใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเค อันนี้มันก็จะเป็น ข้อมูลของมังกรเนาะ ตอนนี้ทรายได้น้องแบบเป็น 2 ดาวแล้ว เพราะว่าพอเล่นกิจกรรมเนี่ย มันจะได้แม็กซ์สุดประมาณ 2 ดาวเนาะ เราได้ 121 รอบ แล้วก็ 200 ออฟ 1 รอบนะคะ ก็ไปทำดาว ความสามารถในการที่ทนทานเนาะ เลือดก็จะเยอะขึ้น การตีแรงก็เยอะขึ้น บวกกับตอนนี้น้องเป็น C และทรายพยายามเอาไปสู้บ่อยๆนะคะ ก็จากต้นคลิปก็จะเห็นได้ว่าน้องมี skill พิเศษ แล้วก็น้องแบบเหมือน มีความปลุกผีใช่ไหม เพราะว่า อันเนี้ยเรียกคำว่าปลุกผีเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาแล้วเราก็รู้สึกว่าใช่มันเป็นสายปลุกผีจริงๆนะคะ ความสามารถของน้องก็คือสามารถชุบเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ตายเนี่ย อีก2คนเนี่ยก็คือสามารถใช้พลังหลังจากที่น้องตายเนี่ยไปฮีลเพื่อนได้นะคะ ก็ได้ทั้งปลุกแล้วก็ฮีลก็คือเพื่อนไม่ตายก็จะฮีลเนาะ แต่ถ้าเพื่อนตายก็จะชุบสัก1ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างกันละกันเนาะ จากที่ต้นคลิปมาก็จะเห็นได้ว่ามัน มีความแบบเฮ้ยทำไมมีการฟื้นขึ้นมาอ่ะอันนี้ยังเหลือเวลา cooldown อยู่ไซพยายามไต่ rank อยู่นะ ไปดู quest ละกัน quest ไม่น่าเห็นภาพ ทำยังไงให้เห็นภาพเร็วที่สุดใช่ปะว่าปลุกมายังไงตอนนี้ทีมจะมีอันนี้ ที่ไซใช้สู้ เดี๋ยว next fight เลยแล้วกัน ใช้เพชรไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูกัน มา ดูซิ โอ้ เจอไททันนะ 3ตัวนี้นะคะ ก็จะมี ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไฟจะเผาอันนี้ก็จะโดนตีคริ แน่นอนเลือดจึ๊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 ดอะ ไม่เป็นไร โอเค ตีครั้งแรกอาจจะโดนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องขอรีเสียงหน่อย โอ้โห ฟังดังมาก คือน้องอ่ะด้วยความที่ มีเกราะเนาะ ฝั่งนู้นอ่ะเป็นไททัน มันก็จะตีไม่เข้าอยู่รอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังคิดก่อนว่า เราจะเอา skill ตัวไหนตี เพราะว่าตัวนี้น่าจะโดนขีอ่ะ ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็จะมี skill พิเศษนะคะ ในการที่ ถ้าตีฝั่งเนี้ยตายเมื่อไหร่อ่ะ มันจะไปกระทบกับตัว ที่2 ก็คือเลือดจะไปโดนกระเด็นนั่นเอง ตัวนั้นยังไม่ได้รีวิว อันนั้นเป็น season Ascent อันนี้เป็น season ใหม่นะคะ ก็มาจากดีวินทั้งคู่ เดี๋ยวจะพยายามให้ดูว่ามันประมาณไหนเนาะ เอ๊ะ ตีให้กำลังลดก่อน เราต้องพยายาม <laughs> คืออยากให้เห็นตัวอย่างไงว่าแบบเนี่ย เดี๋ยวใกล้ตายแล้วใช่ปะแล้ว ฟึบ อ่ะ ยัง อ่ะ น้องน่าจะตีช่วยได้อันหนึ่ง ป๊าบ แบบนี้ ตายแน่ๆ อ่ะ เพื่อนไม่มีใครตายเนาะ พอเพื่อนไม่มีใครตายเห็นป่ะว่าเลือดของ High Ethereal เพิ่มขึ้นมาเนาะ จากเอฟเฟกต์วิ่ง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 ตะกี้นะคะ ก็คือมันมีการ เอาเหมือนแบบ <laughs> จิตวิญญาณตัวเองไปฮิวเพื่อนในทีม คือไม่ปลุกผีก็ฮิวได้นะ แล้วก็เนี่ยเราก็สามารถที่จะสู้ต่อเพื่อนก็จะมีความแบบ อ่ะ ไฟต่อได้ เหมือนกับเฮือกสุดท้ายแหละ มันก็จะช่วยให้แบบเกมมันพลิกได้ถ้าเราเลือกดีๆ แวบ พลิกไหม เห็นปะ ว่ามันพลิกเกมได้ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง <laughs> มันก็ รอดแร่อยู่นะ อันนี้ก็คือเคสที่ยังไม่มีคนในทีมตายสักคนใช่ปะ มังกรในทีมแบบยังอยู่ดี คราวนี้เดี๋ยวเราจะหาเคสที่ ตายแน่ๆนะฮะ จริงๆใช้ combo เนี้ยดี จะเห็นภาพมากกว่า อ่ะ ไปดูอีกทีนึง เหมือนต้นคลิปก็จะมีอันนี้ด้วย คู่นี้ ชุดนี้อยู่ ชุดนี้น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อน ปุ๊บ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  เราต้องลดพลังก่อน ตัวนี้ โอ้โหโอ้ยกดผิด เราจะเปลี่ยนตัว ตายไปแล้ว1ตัวครับ ไม่ได้ตั้งใจให้วินตาย จริงๆจะให้ตัวนี้ตายมากกว่า โอเค เดี๋ยว อ่ะ ก็สู้ๆไปแบบนี้ใช่ไหม นี่ฝั่งนี้มีแวมไพร์อีกตัวหนึ่ง ตายแน่ๆ รอบนี้มันจะพลิกเกมไว้เดียว คราวนี้ใช่ไหม น้อง แป๊บ นี่เป็นแสนเลย โอ้ตายแล้ว5ดาว อีก1 turn อ่ะ ปะ อย่างน้อยตีคีก็ได้ น้องตาย น้องจะมี skill พิเศษที่ชื่อว่า Revival นะคะ เห็นปะว่า อ่ะ High Ethereal กลับมามีชีวิต นะ สังเกตไหมว่าก่อนหน้านี้คือไม่มีตัวไหนตายเนาะ ก็จะฮิว แต่ส่วนรอบเนี้ยมีตัว High Ethereal ตาย มันก็จะวึบไปปลุกขึ้นมานะคะ มันถึงเรียกว่าปลุกผีขึ้นมานั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะตีอันนี้ให้ล้มยังไง ใช้พลังอันนี้ อ่ะ น่าจะดีสุด ป้าบ อ่ะ พลิกไหมรอบนี้ เขาจะพลิกเราหรือเราพลิกเขาเนี่ย ขาแพงแล้วเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย เอ้ย เอ้ย โดนการดูดเลือด ตายแล้ว ตายแล้วรอบนี้ อันนี้เป็น demo ให้เห็นภาพ See you ครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเอาชนะใช่ไหมอ่ะ เราก็หามังกรตัวเด็ดๆเลย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่มีทั้งเคสเพื่อนตายและไม่ตายเนาะ มังกรตัว Redemption Blade ก็จะเป็นพระเอกเลย ซึ่งพลังของน้องที่มีก็มี4พลังเนาะ ตอนนี้สาย train แค่พลังเดียวก็คือพลังที่เป็น Legend นะคะ เอาไว้เป็นพลังหลัก ส่วน3อันเนี้ยยังไม่ได้ train เพราะว่ามัน train นาน แล้วก็อยากไปเพิ่มดาวไปลองให้อาหาร แล้วก็อยากลองใช้ระยะหนึ่งก่อน ก็เลยยังไม่ได้มีเวลาไป train มันก็เลยจะต้องมีสิ่งที่เอาไปทำเพิ่มเพื่อให้น้องแข็งแกร่งขึ้น แต่ตอนนี้น้องสามารถใช้สู้ได้ทั้งที่ train ยังไม่หมดพลังเลยอะยังไม่ได้ครบทุกพลังทุกธาตุอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะ มันเป็น skill ที่ auto นะคะ มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเลือกกดได้ ก็คือใช้เมื่อน้องตาย มันถึงจะมีการฟื้นคืนชีพหรือว่าฮิวขึ้นมาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือต้องมีการตีที่ตัวนั้นน่ะตาย ซึ่งมันจะครอบคลุมพลังที่เป็นของ nature เนาะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกไฟสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นพลัง auto เนาะ ที่เราไม่ต้องกด ส่วนพลังที่เป็นสีส้มเนี่ย มันจะเป็นพลังที่ห่อหุ้มตัวธาตุนั้นไว้ ซึ่งเราต้องกดใช้เลือกมัน มันถึงจะทำงานเนาะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยก็อย่างเช่นไททันที่มีพลังเกราะของมันด้วยตัวกำเนิดของมันเนาะ แบบเปิดมาก็มีเกราะบังหน้านะคะ อันนั้นก็เป็นพลังของไททันเนาะ ที่สีฟ้านั่นเองอะถ้าเราอยากดูตัวอย่างใช่ปะ ไม่แน่ใจนะ ไททันไม่เห็นอะ mission อยู่ วิธีสังเกตเนาะว่าพลังมันใช้แบบประมาณไหน อ่ะ พาไปดูกัน อย่างเช่น ไททันอ่ะจะเป็นพลังสีฟ้าหรือว่า Corrupted ก็มีพลังลูกครึ่งสีฟ้านั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าเห็นไหมว่า skill เป็นสีฟ้าเนาะก็เป็นเกราะที่มีมาด้วยความเป็นตระกูลไททันนะคะ มีมาแบบไม่ต้องกดใช้อะไรเลย ส่วนอีกอันนึงจะเป็นตระกูล Corrupted ซึ่ง Corrupted เนี่ยก็จะเป็น 2 ลูกไฟนะคะ ก็ ขีดขั้นกันก็คือมีสีฟ้าที่เป็น skill auto พลังติดของตระกูลไททันเนาะ แล้วก็ลูกผสมอีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของตัวฝั่งแวมไพร์ซึ่งเป็น skill อะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่ามีดูดเลือดไหมนะ ยังไม่เคยมี Corrupted ในครอบครอง แต่จะบอกว่าลูกไฟสีส้มก็คือเป็นลูกเป็นพลังที่สามารถ control ได้ เราต้องกดใช้มันถึงจะทำงาน สีฟ้าคือติดมากับตัวนั้นๆ ไม่ต้องกดใช้มันก็จะทำงานได้ ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขอย่างเช่นไททันก็คือบล็อกพลังตั้งแต่แรกเลย มีเกราะหน้าตั้งแต่อันแรก ส่วนตะกี้อย่างที่บอกก็คือน้องอะไรนะ ตัวนี้ นะโรเจอร์สของเราเนี่ยก็คือ มันจะต้องตายก่อนถึงจะมีนะคะ ประมาณนั้น description น้องมีไหมใช่ไหม รู้ได้ไงว่าใช้ยังไง อันนี้ก็ ต้องลองใช้ไปก่อนอะถึงจะรู้ว่ายังไง อ่ะจริงๆก็จะมีบอก สักนิดนึงใน description ของน้องเนาะ Redemption Blade เนี่ย Rising from the Dead ก็ When they fall in water they heal the ally นี่ไง พลังชื่อ Redemption Ring มาอ่านตรงนี้ได้นะคะ When they fall in the battle they heal their allies ก็คือแบบถ้าล้ม หรือว่าแพ้ในการต่อสู้นะ ก็คือตาย เขาจะ heal เพื่อนนะคะ ซึ่ง heal บวกกับเพื่อนตายก็ฟื้นคืนชีพเพื่อนนะคะ ประมาณนี้ ไททันมีไหมไม่เคยมาอ่านอันนี้ตรงๆ ลองใช้อย่างเดียวเลยอะ ส่วนไททันก็น่าจะมี ไหมบอกว่าบอกพลัง อันนี้ไม่บอกนี่ใช่ไหม จุดๆอ่ะ มีบอกเป็นในตรงนี้นิดนึง ไม่ได้บอกแบบดูจุดสังเกตได้เท่ากับตัวตะกี้ก็จะบอกว่าอ่ะมี once protect นะ ก็คือเกาะครั้งแรกนั่นเอง ไหนเราไปดูตระกูล Mystical สิ มีบอกไหมนะ อันนี้ มันเป็น story ประมาณว่า น้องมีความแบบ สู้มาสู้กลับอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ อ่ะ จบหรือยังใช่ไหม เราเหลือลีกอีกรอบนึง แต่ว่าเราจะเลือก ชุดไหนดีที่จะทำให้ชนะใช่ปะใส่มีชุดในใจอยู่แล้วนะคะ ไหวไหมนะ อ่ะ นี่ไง ปาจัดไป มีคนบอกว่ามหาเทพเคตัสนะ น่าจะแบบว่าร้องไห้แล้วในคลิปเลือดนักสู้นะคะ มีน้องคอมเมนต์อยู่แบบว่าพี่5ดาวของพี่อะไรเงี้ย เอาออกมาใช้อะไรประมาณเนี้ย แบบโชว์โหดอะไรเงี้ย จริงๆรอบนั้นอะที่สู้ให้ดูในคลิปเลือดนักสู้ เพราะว่าอยากให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมังกรอะ ที่เลือกมาทั้งหมดในคลิปนั้นอะ มันมีความสามารถที่แตกต่างกันไป จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวมันจะมีการสุ่มตระกูลไซสุ่มทั้งตระกูลแวมไพร์ทั้งตระกูล Redemption เนาะ แล้วก็ตระกูลเนี่ยไอตัวเสกเนี่ยตัว Ascent มาด้วยนะคะ แล้วก็มี H ไม่มีไททันอย่างเดียวมั้งที่ ไม่ได้เอามาให้ดู แต่ว่าก็จะเจอคู่ต่อสู้ที่มีไททันใช่ปะ อยากให้เห็นว่า เวลาเราสู้ครั้งหนึ่งอะเรา เจอใครบ้าง แล้วเวลาที่เราแบบ เราสู้อะเราต้องมีการแบบเลือกมังกรในแต่ละตระกูลที่มันแบบเอามาช่วยในการพลิกเกมได้ ใจอยากให้เห็นว่า แต่ละตัวมันมีความสามารถที่แตกต่างกัน ความดีของมันต่างกัน บางทีมันอาจจะแบบเลือดน้อยแหละ แต่ว่าถ้าเรารู้ทริคในการที่ วางแผนว่าถ้าตัวเนี้ยเพียงความลง ตัวไหนมันจะมารับเสริมกันได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยไม่ได้เลือกตัวเทพๆมาขนาดนั้นแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะไม่เห็นไง อย่างเช่นเนี่ยเคตัสอะคือมัน5ดาวแล้วไงอะมันก็คือ5ดาวใช่ปะอ่ะเลือดมันเยอะก็จริง มันมีโอกาสชนะแน่ๆนะ แล้วก็ H ที่ความแข็งแกร่งของมันอะมันชนะแน่ๆ แต่แค่ว่า ยังไงดี มันจะไม่เห็นตัวอื่นนะว่าตัวอื่นแม่งก็ฉายแวว มีความสามารถที่แตกต่างกัน ซายอยากให้น้องๆได้แบบ ออกลงออกแบบ ออกเวทีออก stage ที่แบบแสดงให้ทุกคนเห็นนิดนึงประมาณนั้นนะคะ ก็อาจจะมีคลิป2ต่อไปนะสำหรับสายสู้ตอนนี้ก็พยายาม ปั้นลีกให้ขึ้น master ให้ได้แล้วกัน เรียกว่าแบบจริงจังกับการต่อสู้มากขึ้นนะ เริ่มสนุกเริ่มสนุก เอามาตัวไหนดีล่ะ ตัวที่ชนะแน่ๆก็เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีตัวที่คุ้นเคยของเรากันอยู่ อันนี้5เนาะ เลือกเลือกเลือก อ่ะ น่าจะตัวนี้แหละ คิดว่าสู้ได้ อ่ะ ปะ ไม่มีตัวไหนตีครินะ ปะ เราตีด้วยลมไปก่อนรอบแรก เขามี เรารู้สึกกริ่งเกรงนิดนึงอ่ะ เสาก็ไม่ได้ boost ด้วยแหละรอบเนี่ย เพราะว่า เสาคู่ดาวอยู่ โดน แวมไพร์กัดแล้ว ไปที่ใดดี ตีด้วยตัวนี้จะอยู่รอดเนาะ มาเพียวไลพัด ไม่เป็นไร อ่ะน้องล้มใช่ไหมอ่ะเราก็ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย ดูดเลือดนี่หว่า ลืม แล้วก็ไปกระแทกกันนู้นด้วย ได้ อ่ะ ล้มไปหนึ่ง อันนี้ตายแน่ มาฟื้นเคตัสขึ้นมา แล้วเคตัสก็ตีคูณ2 โอ้โห ยอดฮะ จัดไป แอสโตฮิต ปิดท้ายได้สวยงาม ชนะแล้ว เย่ เป็นการพากมวยที่ โอ้ เฮ้ย สุดยอด เวลาสู้ลีกใช่ไหม บางทีอ่ะมันจะหมุนวนแบบเนี้ย โหลดไม่ขึ้นสักทีอ่ะ ทรายจะใช้วิธีการปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาใหม่เผื่อใครแบบเป็นปัญหาแบบทรายนะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแหละ อันนี้สู้ได้อีก3รอบ สู้อีกไหมอ่ะ ลองก็ได้อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว ก็สู้ให้สุดเลยละกัน มีการตีคิดที่เข้าได้นะคะ อุ้ย เจอตัว ไฮอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนวัดเส้าหลินเนี่ย น้องชื่ออะไรเนี่ย โอ้ย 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 ไพรฟูนะคะ อันนี้ ไพรฟูแวมไพร์ ตีแรงอยู่ จำได้ว่าตัวนี้ตีแรง อ๋อ ยังไม่ทันใช้ skill เท่าไหร่นะ แต่พลังคือตีแรงได้ ใช้ได้ทีเดียว เอาตัวนี้แล้วกันก็ได้ คือชอบหลีกอย่างหนึ่งอะคือ ตัวไหนตายก็ไม่เป็นไร มันจะสู้ได้ต่อ สุดยอดครับ เคตัส number one อ่ะ ต่อ ตายแน่ๆใช่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร น้องมารับก่อน อันนี้เป็น Hexed Vampire Dragon นะคะ เดี๋ยวใส่ไปคลิปด้านขวาให้ อันนี้เป็นตัว Vampire ตัวแรกที่ใส่มีเหมือนกัน น้องจะมี skill พิเศษ ของตัวนี้ก็คือตีสุ่มเหมือนจะกี่ครั้งนะ 3-6 ครั้ง ตีแบบต่อเนื่องอะคล้ายๆ High Tectonic Fissure นะ แล้วก็ skill ดูดเลือดที่เป็น skill ของตระกูลอยู่แล้วเนาะ ต้องพยายามให้น้องอย่า เขาเรียกอะไร มันจะมีช่วงเวลา cooldown ของพลังเนาะ อย่าให้ดูดเลือดได้อีกรอบ เดี๋ยวฟื้นขึ้นมา เนี่ยเราอ่ะจะต้องรู้จักมังกรในการที่เราจะเลือกออกมานะคะ อันนี้ก็อยากจะให้เห็นภาพรวมแหละ เหมือนคลิปนั้น เห็นภาพรวมว่า ถ้าเรามีมังกรหลายตระกูล เราจะเลือกการใช้ยังไง ความสนุกของการสู้อะ เริ่มรู้สึกสนุกเพราะว่ามังกรมันมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันแล้ว เวลามันหยิบใช้อ่ะ มันจะรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องคิดแล้วอะว่าจะเลือกอะไร มันเลยเริ่มสนุกสำหรับสายนะ เพราะก่อนหน้าเนี่ยไม่ค่อย มีมังกรตระกูลที่หลากหลายดีกว่า เรียกว่าไม่ใช่สายสู้ แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากเอามังกรอะ มาสู้อะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพอแบบ มันเหมือนกับว่าเล่นไปเล่นมาก็เริ่มรู้สึกเบื่อๆในบางอีเวนต์หรือว่าการที่แบบเราเข้ามาทำเกมทุกวันอะเริ่มรู้สึกว่าการสู้มันเริ่มแบบเป็นอะไรที่เรายังไม่ไปสุดไง พอมันไม่ไปสุดเราก็ต้องมาให้สุดใช่ปะ จัดไป ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าแบบทรายจะพยายามรีวิวเรื่องพวกการต่อสู้นะ ใครที่สายไฟก็ให้คำแนะนำได้นะคะ ยังแบบมาคุยกันได้อยู่ในคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับที่แบบมีการบอกรายละเอียดมังกรหลายๆตัว เพราะทรายก็ ไม่ได้รู้จักมังกรดีทุกตัวแล้วกัน มีความอ้องไปอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบไม่ได้แบบมารู้จักอารีนาที่กลับมาปี 2020 นั่นแหละ ก็รู้สึกระบบเกมมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ล่าสุดมีน้องมาคอมเมนต์ว่ากลับมาแล้วเจอว่าพลาดอะไรไปหลายอย่างอะไรเงี้ย จริงๆคือมันมีระบบเกมที่เปลี่ยนไปเยอะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ลดบางอย่าง แทบไม่ค่อยลดดีกว่า เรียกว่าเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม แล้วก็เพิ่ม แล้วก็มีมังกรตระกูลใหม่ๆที่ขยันออกมาเกิน ล่าสุดก็คือคาม่าเนี่ย ซื้อมารีวิวไม่ทัน จริงๆอยากซื้อรีวิวมากนะ อันนี้เดี๋ยวแอบบอกไว้ก่อน แต่ว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเค อุ้ยมีของลดอะ Ultra Breeding Tea แต่ว่านี่ซื้อ limit แล้วก็ไม่สามารถซื้ออะไรได้นะคะ ซื้อได้แค่ ตัวอันนี้อะไรเนี่ย Kindergarten ซื้อได้ตั้ง6เนี่ย มีอันหนึ่งมันเป็นสนาม เด็กเล่นของน้องๆมังกร เคยรีวิวไปอยู่คลิปหนึ่ง จุได้เท่าไหร่ใช่ไหมจุได้แค่5 ก็คือน่ารักปุ๊กปิ๊กแค่นั้นแหละ แสดงความรวยของเกาะนะคะ แบบซื้อด้วยเพชรมา200 แล้วก็มาตั้งให้น้องแบบมีความเป็นเด็กตลอดไป น้องสามารถเป็นเด็ก ร่างเด็กตลอด แต่ตอนนี้เหมือนจะเลี้ยงน้องให้โตขึ้น ได้ไหมนะ เหมือนจะอยู่ที่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบ ร่างเด็กตลอดอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันละกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อันนี้เป็นไงบ้าง Heroic Race ของทรายก็วิ่งเอื่อยๆเรื่อยๆนะคะ รอบนี้ Queen Bee Queen Bee เป็นไง ไม่ใช่ Queen Bee High Colony ก็นางพญาผึ้งของเราก็ เนี่ยบินว่อนๆอยู่ มีบางคนบอกว่าชอบการดีไซน์มาก รอบนี้จะบอกว่าทรายชอบเกาะที่สุดแล้ว ใครวิ่งไปถึงแบบแลบ15อะไรขึ้นก็ ถ้าวิ่งได้ถึงแลบ18ก็ เอ้ยไม่ใช่แลบ18สิ จะบอกว่าถึง23ไหมใช่ไหม วิ่งไปถึง23ได้คือแบบ เฮ้ยเกาะมันสวยนะทุกคน แต่ก็เป็นตัวเองก็คือวิ่งไม่ถึง <laughs> คือวิ่งไม่ถึง โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบาย